วันนี้ SIAMSPORT ฟุตบอลสยามจะพาไปรู้จักนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรุกที่สามารถโชว์ฟอร์มได้เด็ดดวง แม้ว่าชื่อเสียงในระดับชาติจะไม่เปรี้ยงปร้างนัก แต่ในอนาคตอาจจะขยับมาทดแทนรุ่นพี่ๆได้อย่างสบายๆ ไปเริ่มที่ภานุพงศ์พลซาจากสโมสรชลบุรี FC ถ้านับฟอร์มทั้งฤดูกาลของภานุพงศ์พลซาอาจจะดูสวิงขึ้นลงพอสมควร แต่นี่เป็นนักเตะร่างเล็กอีกคนที่อากิระนิชิโนะชื่นชอบเป็นการส่วนตัวแถมในท้ายฤดูกาลฟอร์มของภานุพงศ์ทั้งเรื่องความสดวิ่งสู้ฟัดและจังหวะยิงประตูไม่ได้เป็น2รองใคร จนพาชลบุรี FC ก้าวไปลุ้นถึงรองแชมป์ FA คัพได้เลย ถามว่าชั่วโมงนี้ดิวภานุพงศ์เป็นรองพี่ๆเพื่อนๆในตำแหน่งเดียวกันไหม ต้องยอมรับว่าเป็นรองพอสมควร แต่ถ้ามองถึงอนาคตเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่มีความพร้อม ขยันตัดเกมได้ ความฟิตวิ่งได้ตลอดเกม แถมมีทีเด็ดยิงประตูเป็นของแถมอีกด้วย ผลต่อมาปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์จากสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด จากนักเตะที่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดปล่อยให้โปลิศเทโรยืมตัว กลายเป็นนักเตะที่มีมูลค่าพุ่งสูงขึ้นมาติดทีมชาติด้วยฝีเท้าของตัวเองล้วนๆ หลังจากหายการบาดเจ็บ มิกกี้ปฐมพลรับบทบาททั้งกลางรุกและริมเส้นให้กับเทโร จนได้รับโอกาสย้ายไปที่บีจีปทุมยูไนเต็ด งานนี้เจ้าตัวทำได้ไม่ผิดหวังทั้งยิงทั้งจ่าย กลายเป็นตัวเลือกที่จะได้รับโอกาสลงสนามกับทีมแชมป์เพราะความเร็วฟิตและความมุ่งมั่น เหมือนเก็บกดมาแรมปี ถ้าถามว่าปฐมพลแจ๋วไหม บอกได้คำเดียวว่านี่เป็นอีกหนึ่งนักเตะอนาคตของเมืองไทยเลยทีเดียว ไปที่คนสุดท้ายจักรพันธ์แก้วพรหมจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด การกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งของโน้ตจักรพันธ์แก้วพรหมก็เหมือนการบินสูงของต้นสกัดบุรีรัมย์หลังจากจักรพันธ์หายจากการบาดเจ็บ ฟอร์มการเล่นทั้งเรื่องของลูกจ่าย killer pass การแจกจ่ายบอลให้กับแนวรุกบุรีรัมย์มีมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เห็นว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขอย่างแท้จริงของจักรพันธ์ถ้าทีมชาติไทยต้องการตัว support ที่ดีมีประสบการณ์ไม่จำเป็นต้องลงเล่น 90 นาทีเต็ม กองกลางจากแดนอีสานคนนี้ต้องมีชื่อติดเข้าไปอยู่ในชุดสุดท้ายที่ตัดตัว เพราะผลงานช่วงท้ายฤดูกาลกับร่างกายที่กลับมาดีเหมือนหนุ่มๆ น่าจะเฟี้ยวไม่น้อย